ก็ เราก็คุยกันเรื่องราคา ผมไม่ได้เช็คหรอกท้องอ่ะ ผมซื้อวัวฝูงมาไอ้ตัวเนี้ย ลูกมันใหญ่ผมไม่ให้ลูก ก็ซื้อแม่มันมา
นี่ครับ กำลังตกลงราคา
ก็ การซื้อการขายเนี่ย
วัวลุงมาศนะครับผม
ที่เนี่ย วัวที่เนี่ยมันไม่ได้ว่า
ทวนไม่ได้เลยคุณ
ตัวนี้ ได้33,000
ลุงเรียกราคา 33,000นะครับผม
ได้33
โอนไม่ท้องนี่ ถ้าท้องไม่เป็นไร
ผมก็ไม่มาอยู่กับผมก็ยังไม่เป็นเลยนะทำงานไม่เห็นมันเป็นเลย อยู่กับผมนี่ก็ ครึ่งเดือนแล้ว เขาเอาพ่อจริงทับไว้พ่อเล่ตัวนี้อยู่แก้มอ้น จอมบึง วัวตัวนี้มาจากทางด่านมะขามเตี้ยนู่นผมซื้อมา
ซื้อแล้วซื้อมานานยังครับ
อยู่กับผมรวมครึ่งเดือนแล้วครับ
อ๋อครึ่งเดือนนี้มันก็ยังไม่รู้ว่า
ขอให้ไปดูหัวอะไร
ฮะ
ให้ไปดูหัวอะไร
อะไรนะ
ให้ไปดูหัวอะไร
จน มาน่าจะยังคากันเมื่อไหร่ละ
ตัวสาวเนี่ยนะไม่รู้แล้วแต่มาเป็นก็ไม่เป็นไร
ไอ้ตัวเล็กเนี่ย
ไหนครับ ตัวเล็กนะเหรอ10,000ครับ
ตัวเล็กนั้น10,000นะครับผม
ที่นี่มีทุกไซส์ก็
ตัวเล็ก
ใช่
บอกวันนั้นก็ไปส่งหนองอ้อบางกะโด10 ตัวรุ่นนี้ เขามาเห็นปั๊บเอาชุดเล็กนี่ผมเอา10 ตัว
ตัวนี้ครับ 10,000ครับผม
พอ นั่นเขาก็โทรมาเลยให้ไปส่งทันทีเอา
มีเชื้อบาร์มัน
เป็นเอาเราก็หารถ พอรถเรา
นี่พูดถึงมีทุกสายนะคนตังน้อยตังมากตังอะไรมี
ครับ ใช่ ของที่นี่มีครับ มีให้ชมให้ดู จะตัวผู้ตัวเมีย
เดี๋ยวรอยหน่อยให้เช็คของดีกว่า
ถ้าเทคท้องราคานี่ไม่ได้ ถ้าคุณซื้อราคาผม
แต่ที่ไปเอานู่นเจ้าของนู่นเขาก็รับประกันนะเขาบอกว่าท้องไม่ต้องกลัวถ้าไม่ท้องค่ะให้เงินคืนเลย
เพราะเขาเอาพ่อขึ้น
เจ้าของแหละ
พ่อเล่ขึ้นมา
สาวโคเล่ขึ้นมา
พ่อเล่ก็พวกผมนั่นแหละเพื่อนเพื่อนผมอะ พ่อเล่ตัวนั้นซื้อไว้60,000
ดูครับ
ลูกมันเป็นสาวหน่อยนะ
ตัวเล็ก10,000ครับผม ตัวเมีย 33,000
บ้านลุงหลังใหญ่นะก็
เออ
เดี๋ยวรอให้มันท้องใหญ่ที่ว่าราคาค่อยว่ากัน
เอาได้ แต่ไอ้ของ
รู้ที่แล้ว
พันเนี้ยผมรับประกันไม่ได้เพราะว่าหนึ่ง
ได้
มีใครมา
ได้ได้
อย่าง
เราค้าขาย
ถูกใจเขา
เราคนค้าขาย
ตรงราคากันเขาก็เอาไป
เราจะว่างเราไม่ได้หรอก
ไม่ได้ไม่ได้
อืม
คนค้าขาย
ของวันนี้ผมถึงได้บอกว่าวัวผมขายทุกตัวถ้าใครชอบใจตัวไหน
ราคาตรงกันเป็น
ตรงการเป็นไปเมื่อวานก็ไป3 ตัว ที่นี่ขายทุกวันมีคนมาชมทุกวัน เพราะว่า
ครับ
มีเบอร์เขาแล้วไม่ใช่หรอ
มาเที่ยวดูได้เลยเบอร์ผมมีนี่ไง
นี่ครับผมใครสนใจ
จดไปเลย จดไปมีอะไรคือมาเลย
วัวลุงมากครับผม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวโทรหาพี่ได้
เนี่ย
ได้ครับพี่เดี๋ยวคราวหน้าผมไม่พลาดแล้ววันนี้ผมโอ้โห นี่นะครับผมเบอร์ลุงมากเองนะครับผม วัวเพียบครับผม เดี๋ยวผมเดินให้ชมวัวให้ชมวัวอีกที โอ้โห มีทุกไซส์ทุกขนาดทุกยี่ห้อ พันไหนมีหมดครับผม นี่ไอ้เล่ครับเล่นี้ตัวนี้บึกเลย ตัวนี้โห นี่ก็เล่อีกตัวหนึ่งครับผม นี่ตัวเล่ นี่ครับ ดูครับ ดูครับ ดูเอาครับวัวลุงมากครับเพียบเลยครับผม มีหมดนะครับนู่นข้างหลังอีกครับผมมาดูได้ครับ นี่ครับผมตัวนี้22,000ครับ นี่ครับ ตัวผู้นะครับผมตัวผู้ เดี๋ยวให้ดูทีละตัวครับนู่นครับตัวแดงนี่22,000ครับผม
ว่าคนชอบก็ต้องดู
ครับผมเลมันตัวนี้ครับผม
เล่มั่น
17,000
17,000
นี่ตัวผู้ครับเนี่ย
ตัวผู้
ตัวผู้ครับผม17,000ครับผมเลมันตัวนี้สวยๆครับผม ให้ดูกล้ามขานี้3 เดือนกำไรแน่นอน
เนี่ย
เลี้ยง3 เดือนกินหญ้าอิ่มๆครับกำไรแน่นอน
ราคาไทยกันเนี่ย
นี่ก็ 17,000 เหมือนกันครับตัวนี้ก็17,000เหมือนกันครับตัวนี้
เล่มั่นไง มันเป็นเล่มั่นไง
ตัวผู้ครับผมน่าสนใจอยู่ครับผม เลมันสีขาวตัวนี้ครับผม
เราคนเราเนี่ย ถ้ามันทุนน้อย
บึกครับ
แล้วว่ามันสวยทุกตัว
นี่ครับกากมัน กากเอทานอล
กินเอทานอล กินอาหาร
ลุงตันหนึ่งนี้อยู่ได้กี่วันเนี่ย
ที่นี่เนี่ยวัวมันส่วนเยอะไง
รวม30กว่าตัวมันก็
30 กว่าตัว
ครึ่งเดือนนะ
เที่ยวหนึ่งประมาณครึ่งเดือนเที่ยวมันมาประมาณ4
เที่ยวหนึ่ง
ตันว่า
อ๋อ หู
มันทุกมา4 ตันว่าที่กองไว้ข้างหน้านั่น
เที่ยวหนึ่งก็คือไม่ใช่เที่ยวละตัน เที่ยวละ4 ตัน
4 ตันว่า
4 ตันเนี่ยคืออยู่ได้ครึ่งเดือน
ตัวมันหลายตัวไง
ใช่ครับวั
วัวมันเยอะวัวมันเยอะ
วมันเยอะ
วัวส่วนมาก ถ้าวัวน้อยๆ
ตัวนี้ลุงเปิดไว้25,000
ไอ้นี่ท้องใหญ่เลย
ลุงตัวนี้เท่าไหร่นะ25,000เหรอตัวแดง
แดงสาว 25,000 ตัวนี้
ตัวเมียเนี่ยนะ แดงสาว 25,000
ใช่ตัวใหญ่ให้เปิดไว้35ก็คุยกันได้ทุกตัวราคางัว
ตุยกันได้ทุกตัวครับผม
แล้วแต่คนชอบบางคนก็ชอบเอาตัวผู้วัวนมไปคุณ
ตัวนี้ก็หมื่นนึงแล้วประมาณนี้
ตัวมา